สวัสดีครับผม สวัสดี FC ทุกท่าน สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ คลิปนี้มาพบกับช่องเลขนาคราช นะครับผมเป็นคลิปสรุปผลมัดรวมฮานอยนะครับผมควบกับของท่านอาจารย์ให้รวยในคลิปเดียวนะครับผม นะครับพอดีเลขนาคราชยังไม่ไปซื้อสมุดนะครับ เมื่อวานก็ นะครับไปนะครับพาลูกๆนะครับผม และญาติธรรมไปนะครับผม นะครับ ไปที่จังหวัดบึงกาฬนะครับ ที่ภูทอกนะครับผม นะครับผม ไปรับพลังงานนะครับไปรับ พลังงานดีๆนะครับของพระอริยสงฆ์นะครับผมก็เลยไม่ได้ นะครับ ไม่มีเวลานะครับผมไม่มีเวลา ส่วนคลิป ของเราพัฒนาก็นะครับผมกลับมาจากทำงานวันนี้นะครับผมถึงจะลงให้นะครับ ก็เหลือหลัก10หลักหน่วยบนนะครับผมแล้วก็เด่นบนนะครับผม นะครับที่ยังไม่ลงให้นะครับส่วน วินบนล่างนั้นนะครับหลายสูตรมากนะครับผมที่เป็นสูตรวิน6ตัวนะครับ เดินดีอย่างต่อเนื่องครับผมแต่ก็ยังไม่มีเวลาลงให้นะครับ บนก็10หน่วยบนก็เดินดีอย่างต่อเนื่องนะครับผม นะครับ ก็ ถ้ายังไงถ้าลง YouTube แล้วยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผมนะครับผม เอาละครับก่อนที่ไปดูผลสรุปกันนะครับก็มาดูคำเตือนกันก่อนครับ คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผม ช่องเสนอเป็นเพียงแนวทางเท่านั้น โปรดกดไลค์โปรดกดแชร์ แนะนำบอกต่อช่องเลขนาคราชในทาง YouTube นะครับผม ขอ FC ทุกท่านที่เข้ามาชม มากดไลค์ มากดแชร์ มากดติดตามและแนะนำบอกต่อช่องเลขนาคราชนั้น ขอ FC ทุกท่านมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง มีโชคมีลาภ มีเงินมีทองใช้ไม่ขาดมือ อย่าเจ็บ อย่าจนอย่าต่ำกว่าคนอย่าจนกว่าใครเขาครับ ขอทุกท่านโชคดี รวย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 ทุกท่านครับผม มาดูผลสรุปกันเลยนะครับผม ต้องขออภัยนะครับเมื่อวานนะครับผมทั้งของเลขราชและของท่านอาจารย์ให้รวยนะครับ ของเลขราชนั้น9ชุดนะครับผมไม่เข้านะครับผมเข้าแต่ตัวรูด2กับ5 2เข้าไปกี่ครั้งครับ2เข้าไปที่ VP 1 ครั้งนะครับผม5เข้าไปที่ VP แล้วก็ พิเศษนะครับผม เข้าไป3ครั้งนะครับ เข้าเฉพาะตัวรูดนะครับผม FC นะครับเท่ากับ4ครั้งนะครับ ส่วนของท่านอาจารย์ให้รวยนะครับผม5กับ6 5เข้าไป2นะครับ1 2นะครับ6ครับ6เข้าไป1นะครับผม6เข้าไป1 นะครับผมก็เป็น3เข้าไป1นะครับผมก็เป็น3เข้าคู่เจาะ92ที่ VIP นะครับผมนะครับ หลังจากที่เดินกันมาก็นะครับผม นะครับอย่างเมื่อวานก็วันก่อนก็เดินไปนะครับผม สูตรก็เป็นอย่างนี้นะครับ FC นะครับไม่หลุดก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับผมนะครับไม่หลุดก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับแนวทางการเดินตัวเลขมาถูกแล้วครับผมแต่เลขราชนำไปคัด ลงให้นะครับลงให้จริงๆก็ใช้สูตร15ตัว นะครับนี่คือแสดงให้เห็นถึงความเสี่ยงนะครับผมความเสี่ยงต่างๆนานา ก่อนนำไปใช้งานก็ให้มีสติครับ นะครับผม ก็ยังไงก็ตามแต่ครับเลขราชก็จะพยายามลงนะครับตัวเลขหาสูตรแม่นๆลงมาให้นะครับผม นะครับมาดูต่อครับผมวันนี้วันที่เท่าไหร่17นะครับผม17นะครับมาดูครับเลขราชลงเลยให้ ครับเลขนาคราช นะครับผมเลขนาคราช17นะครับผมเมยอ68นะครับ มัดรวมฮานอย นะครับ เลขนาคราชวางรูดไว้6กับ7นะครับ คลิปก็จะรวมกันเหมือนเดิมนะครับผมเลขราชยังไม่ได้ไปซื้อสมุดนะครับผม นะครับของเลขราชก็วางไว้นะครับผม นะครับมี56 57 58 50 80นะครับผม67 68 60 70 78ครับผมนะครับ เลขราชเน้นไปที่นะครับผม56 57 67 68 70 78ครับผม6คู่ ส่วนของอให้รวยนะครับผม นะครับผมวันที่17นะครับ68มัดรวมฮานอย รูด วางรูดไว้นะครับผม5 กับ 6 5 กับ 6
เอาขยะไปทิ้ง อีกคนนึงไปซื้อน้ำแข็งมา
นะครับ ของท่านอาจารย์ให้รวยนะครับผมลงสูตรเต็มเลยนะครับผมใช้15คู่นะครับ40 04 05 06 07 08
คือข้าวโพดนะคะ ข้าวโพด
45 46
ยกขยะของพี่ปอ หลังบ้านก็ซื้อน้ำแข็ง
47 48 56ครับ
แค่นี้
57 58 67
แป๊บนึงปิดเพราะว่า
68
เครื่องมัน
78
ก็มันอากาศมันร้อน
นะครับผม เฉพาะกิจ
15 บาท
กาชาด พิเศษ
20 บาทแล้ว แบ่งว่าไหวไหม
ปกติ BP ครับผม
พี่ชาร์จแบตใช้แล้วก็ให้ม้วนเก็บแบบนี้ใช่ไหม
ท่านอาจารย์ให้รวยเน้นไปที่นะครับผม
สายมันจะไม่อุ้ยอ้าย
04 05 06
ม้วนเก็บเขายาวอย่างนั้นแม่
57
ทำให้ดู
58นะครับผม56 6คู่นะครับของท่านอาจารย์ให้รวย แคปหน้าจอเลยครับผม FC ท้ายนี้นะครับผมเลขลักษณ์ก็ขออวยพรให้ท่านโชคดีนะครับผม รวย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 ทุกท่านครับผมสวัสดีครับ